แซ่บต่อไม่รอแล้วนะ เอ๋พรทิพย์อวดความเผ็ด เปิดอกโชว์เอว สามีป๋อว่าไงจ๊ะ เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิง ที่ดีกรีความเผ็ดเธอคนนี้มาแรงมากมากสำหรับสาวเอ๋พรทิพย์ ยิ่งช่วงนี้ถ้าใครเข้าไปส่องใน IG จะเห็นสาวเอ๋ออกมาปล่อยความแซ่บแบบถี่ยับมากเลยค่ะ เพราะสร้างความฮือฮามาแล้วกับชุดบิกินี่ตัวจิ๋วสุดเร่าร้อน โชว์ body หุ่นสับสุด dark มาก อวดหน้าอกตุ้มทะลัก เล่นเอาสามีอย่างหนุ่มป๋อณัฐวุฒิออกอาการหวงขั้นสุดเลยค่ะ ล่าสุดเรียกว่าแซ่บต่อไม่รอแล้วนะ เมื่อสาวเอ๋ออกมาปล่อยทีเด็ด อวดหุ่นที่เป๊ะ มาในชุดเซ็กซี่สีดำ ขับสีผิวขาวออร่า โชว์เอวเอสหน้าท้องแบนราบ อวดร่องอกเบาๆ มาพร้อมท่าโพสบนเรือสุดจึ้ง บอกได้คำเดียวว่า ทั้งสวย ทั้งแซ่บ ระดับพริกยังต้องกราบเลยทีเดียวจ้า